ห่างหายกันไปนาน กลับมาทั้งทีต้องจัดใหญ่ให้หมดไซโล กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่มีคนเรียกร้องมากที่สุดหน่วยหนึ่ง ซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก เพราะถึงมีประวัติศาสตร์ไม่ยาวนานเท่าหน่วยอื่นๆที่เคยเล่ามา แต่พวกเขาก็มีศักยภาพสูงส่ง จนนับเป็นหัวหอกและศัตรูที่ผู้ก่อการร้ายจะต้องรับศึกหนักแน่นอน เชิญพบกับพวกเขาเหล่าโล่สุดแกร่งแห่งปิตุภูมิ GSG ไนน์
These are the elite German operators.
ก่อนจะไปถึงการก่อตั้งหน่วย GSG ไนน์ เราต้องหมุนเข็มนาฬิกา ย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวหลังจากเยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่สองก่อนครับ ในเวลานั้นเยอรมันถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง คือฝั่งโลกเสรีและฝั่งคอมมิวนิสต์ แน่นอนครับว่าวีรกรรมที่โหดเหี้ยมของนาซีทำให้หลายประเทศในโลกตะวันตก ไม่อยากจะให้เยอรมันมีกองทัพเช่นเดียวกับญี่ปุ่น จะมีก็เพียงสหรัฐอเมริกาที่อยากให้เยอรมันตะวันตกสร้างกองทัพขึ้นมาใหม่อีกครั้งเพื่อใช้ต้านทานฝั่งโซเวียต ซึ่งก็ประสบผลสำเร็จครับ เยอรมันได้กลับมามีบุนดิสแวร์หรือกองป้องกันสหพันธ์ในปี หนึ่งเก้าห้าห้า อีกครั้ง แม้ว่าประชาชนชาวเยอรมันจะเข็ดหลาบจากประวัติศาสตร์บาดแผลที่กองทัพนาซีฝากไว้ก็ตาม ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เมื่อมิวนิกได้เป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งโอลิมปิก ก็เกิดเรื่องสะเทือนขวัญคนทั้งโลกในวันที่ ห้า กันยายน เมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์จากองค์การกันยาทมิฬบุกเข้าไปถึงหมู่บ้านโอลิมปิก แล้วสังหารนักกีฬาชาวอิสราเอล สอง คน รวมถึงจับตัวประกันอีก เก้า คน โดยมีเงื่อนไขว่าให้ปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ สองร้อยสามสิบสี่ คน และอีก สอง คนที่ถูกคุมขังอยู่ที่เยอรมัน ฝ่ายทางการของเยอรมันเลือกที่จะเจรจาก่อน และที่บอกว่านี่เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญโลก เพราะการต่อรองกับผู้ก่อการร้ายกลุ่มนี้ถูกแพร่ภาพไปทั่วโลกครับ เมื่อการเจรจาดูจะไม่เป็นผล ก็เหลือแต่จะต้องเล่นไม้แข็ง แต่น่าเศร้าครับ ที่ทางการเยอรมันในช่วงเวลานั้นไม่มีกองกำลังตำรวจแห่งชาติ ไม่มีหน่วยข่าวกรอง แถมจะเรียกใช้กำลังพลจากกองทัพอย่างเต็มสูบก็ไม่ได้ เพราะมีการห้ามใช้กองทัพติดอาวุธบนเขตแดนเยอรมันในภาวะสันติ ก็เหลือแค่ตำรวจธรรมดาที่ไม่ได้มีการฝึกฝนรับมือสถานการณ์แบบนี้เลย ผลลัพธ์ก็คือกลุ่มผู้ก่อการร้ายเสียชีวิต ห้า คน รอดชีวิต สาม คน มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเยอรมันเสียชีวิตหนึ่งนาย ส่วนตัวประกันทั้ง เก้า คน ไม่มีใครรอดชีวิตเลยสักคนครับ จากเหตุการณ์กันยาทมิฬครั้งนี้ทำให้ทางการเยอรมันรู้ว่าพวกเขากำลังเผชิญกับภัยก่อการร้ายที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทางรัฐบาลเยอรมันจึงตัดสินใจว่าพวกเขาจะต้องมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ถูกฝึกฝนมาสำหรับต่อต้านการก่อการร้ายสากลโดยเฉพาะ แต่ก็ใช่ว่าการก่อตั้ง GSG ไนน์ จะราบรื่นนะครับ เพราะนักการเมืองหลายคนในสภากลัวว่าการมีกองกำลังพิเศษกลุ่มใหม่นี้จะไปรื้อฟื้นความทรงจำของหน่วยชูสตาเฟลหรือ เอส เอส ในสมัยนาซีขึ้นมาอีกครั้ง ทางออกของพวกเขาก็คือ GSG ไนน์ จะต้องเป็นกองกำลังที่จัดตั้งมาจากกำลังตำรวจ ไม่ใช่กองทัพครับ ด้วยเหตุนี้ GSG ไนน์ ซึ่งมาจากชื่อหน่วยรักษาชายแดนพิเศษกรมเก้าจึงถือกำเนิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ถามว่าทำไมต้องเป็นเลขเก้า เพราะว่าตอนนั้นเยอรมันมีกองกำลังรักษาชายแดนแค่ แปด หน่วยครับ GSG ไนน์ จึงมาเป็นลำดับที่ เก้า แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อไปแล้ว แต่ตัวย่อ GSG ไนน์ ก็ยังเป็นที่จดจำของผู้คนมาถึงปัจจุบัน GSG ไนน์ จะแบ่งย่อยๆออกเป็น สาม หน่วย คือหน่วยสู้รบทางภาคพื้นดิน ทางน้ำ และทางอากาศ อีกทั้งยังมีหน่วยสนับสนุนด้านข่าวกรองและการสื่อสาร เรียกได้ว่ามีมือปฏิบัติการครบครัน คล้ายซีลส์ มีผู้บังคับบัญชาคนแรก คืออูริช เวเกเนอร์ โดย GSG ไนน์ ถือเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานตำรวจสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมัน หลังจากการก่อตั้ง GSG ไนน์ ก็ดำเนินภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายเรื่อยมา ทำภารกิจสำเร็จไปราวกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ภารกิจโดยใช้อาวุธแค่ไม่กี่ครั้ง แต่ผลงานที่ถือเป็นการเปิดตัวสู่ชาวโลกจริงๆ คือปฏิบัติการ Fire Spell ที่ผู้ก่อการร้าย สี่ คนทำการยึดเครื่องบินลุฟฮันซาโดยยื่นข้อเรียกร้องให้ปล่อยตัวกลุ่มหัวรุนแรง German Red Army Faction เพื่อแลกกับผู้โดยสารพร้อมลูกเรือ เก้าสิบ ชีวิตในมือ ผู้ก่อการร้ายเปลี่ยนเส้นทางสายการบินไปทั่วตะวันออกกลาง จนสุดท้ายเครื่องได้ไปแล่นลงจอดที่โมกาดิซู ประเทศโซมาเลีย มีการเจรจาเพื่อยื้อเวลาจนกระทั่งหน่วย GSG ไนน์ มาถึง พวกเขาก็เริ่มปฏิบัติการทันที โดยกองทัพโซมาเลียถูกส่งออกไปเบี่ยงเบนความสนใจของผู้ก่อการร้ายชั่วขณะ ไม่นานสมาชิก GSG ไนน์ ก็บุกเข้าไปข้างในแล้วเปิดฉากยิงต่อสู้ พวกเขาใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาที ปิดจ็อบด้วยการสังหารผู้ก่อการร้าย สาม คน บาดเจ็บสาหัส หนึ่ง คน โดยมีเจ้าหน้าที่หนึ่งนายกับผู้โดยสารหนึ่งคนเท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บ ชื่อเสียงของ GSG ไนน์ จึงเป็นที่เลื่องลือในฐานะหน่วยพิชิตการก่อการร้ายระดับโลกเพียงชั่วข้ามคืน สำหรับการคัดเลือกบุคลากรของ GSG ไนน์ นั้น พวกเขาจะคัดเลือกคนจากตำรวจเยอรมันที่มีอายุไม่เกิน สามสิบสี่ ปี มีประสบการณ์ทำงานไม่ต่ำกว่า สอง ปี โดยขั้นตอนการคัดตัวจะมีทั้งการสอบสัมภาษณ์วัดสมรรถภาพร่างกายและจิตใจ ทักษะด้านการยิงปืน ซึ่งแค่ขั้นตอนนี้ก็มีคนถูกคัดออกจนเหลือแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ หลังจากนั้นพวกเขาจะต้องผ่านการฝึกขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่การฝึกความเป็นนักแม่นปืน การต่อสู้ระยะประชิด การไต่เขา การโรยตัว รวมถึงการปฐมพยาบาล พร้อมๆกับการฝึกความเชี่ยวชาญพิเศษ เช่นการกระโดดร่ม การปฏิบัติการทางน้ำด้วย ถึงจะไม่มีรายละเอียดมากนัก แต่เชื่อได้แน่นอนครับว่าการฝึกแต่ละช่วงไม่มีน้อยกว่าคำว่าโหดหิน เมื่อฝึกสำเร็จแล้ว พวกเขาก็จะได้ปฏิบัติงานในฐานะของ GSG ไนน์ เต็มตัว ซึ่งตัวตนของสมาชิกแต่ละคนจะถูกเก็บเป็นความลับ นอกจากภารกิจในประเทศแล้ว GSG ไนน์ ยังให้ความช่วยเหลืองานด้านการต่อต้านการก่อการร้ายไปทั่วโลก เช่นการช่วยเหลืออินเดียหลังเหตุการณ์โจมตีที่มุมไบปี สองพันแปด และยังมีสายสัมพันธ์กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษมากมาย แม้แต่ประเทศไทยเองก็มีบุคลากรได้ผ่านการฝึกตามมาตรฐานของ GSG ไนน์ รวมถึงการจัดรูปแบบปฏิบัติการของหน่วยอรินทราช ยี่สิบหก ก็ได้ต้นเค้ามาจาก GSG ไนน์ ด้วยนั่นเอง ปัจจุบัน GSG ไนน์ ก็ยังคงปฏิบัติงานต่อไปภายใต้คำขวัญเพื่อพิทักษ์ปิตุภูมิ เป็นหนึ่งในโล่ต่อต้านการก่อการร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำวิดีโอเล่าเกี่ยวกับเรื่องจริงอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเกม Ubisoft สามารถเสนอเรื่องของคุณมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเสียงตอบรับมีมากพอ เราสัญญาว่าจะทำคอนเทนต์แบบนี้มาให้ได้รับชมกันอีกแน่นอน แล้วอย่าลืมกดติดตาม Channel Ubisoft Thailand บน YouTube Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อไม่พลาดข่าวสารของ Ubisoft แล้วรอรับชมคอนเทนต์ดีๆ ที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ